ก๋วยเตี๋ยวจ้า รอบดึกค่ะ
อืมใส่
นะ คุณอดิเทพ
ไม่กินเลย
คลิปยอดนิยมนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวรอบดึกให้คุณอดิเทพกินจ้า นี่ นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวรอบดึกนะคะดูสิคะ นี่เดินมากินน้ำกัน เนื้อเปื่อยลูกชิ้นค่ะ เตี๋ยวรอบดึกนะคะ คั่วถั่วเองนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวรอบดึกนะคะมาทานด้วยกันจ้ะ เหลืออยู่10 นาทีบ่อีกพอทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม ก๋วยเตี๋ยวรอบดึกโอเคบอแซ่บบอคุณอดิเทพ แซ่บใช่ไหมพูด <laughs> ยกโป้แถมก้อย <laughs> พี่ป่านอย่างแล้วพอเทพค่อยนะ เด้อแบบนี้ จ้า มีเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อยแล้วก็มีลูกชิ้น คั่วถั่วเองนะคะเจียวกระเทียมเอง ทำเองค่ะน้ำซุปก็ทำเองนะคะ แซ่บอย่าบอกใครด้วยจ้าก๋วยเตี๋ยวบ้านเนี่ย สูตรยากี้ น้ำซุปสูตรยากี้ แซ่บลูกไส้บนแซ่บนะพ่อนะก๋วยเตี๋ยวนะ แซ่บปัญญา โอ้ย แซ่บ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 ยั่วยั่วตอนค่ำๆก๋วยเตี๋ยวยั่วยั่วตอนค่ำๆจ้า ยั่วๆตอนค่ำๆนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวรอบค่ำค่ะ รอบค่ำก่อน2 ทุ่ม ยกโป้นี่ถือว่าสุดยอดละ ยกโป้มาถั่วกับถั่วคั่วเองนะ ทุกอย่างทำเองเนาะ มันเลยสดมันเลยอร่อย ทุกอย่างทำเองอร่อยมากเลยจ้ะ คนรวยก็ไม่กินคำใหญ่ ก็ค่อยๆกิน เราไม่ใช่คนรวยเรากินก๋วยเตี๋ยวตอนค่ำนะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้คุณอดิเทพทานจ้ะ ยกโป้ให้แสดงว่าแซ่บ ฮะ ฮะ
น้ำซุปครับ
น้ำซุปมันอร่อยนะ เพราะเราต้มน้ำซุปเอง เนื้อเปื่อยสุด เนื้อเปื่อยแซ่บๆ เนาะ ทุกอย่างทำเองหมดเลย ทุกอย่างทำเอง อร่อยเองนะคะ สุดยอดไหมคะ